ขอพูดตรงนี้เลยว่าคนที่ประเทศที่ <laughs> ซีเรียสเรื่องภาษามากที่สุดคือบ้านเราค่ะเพราะฉะนั้น่เลิกบูลลี่คนอื่นเรื่องภาษากันได้แล้ว
อ่า ใช ใช่
เอาจริงๆนะ ยังไม่อยากกลับ
<laughs>
<laughs> ยังรู้สึกว่ายังสนุกอยู่ แล้วก็ยังแฮปปี้มากๆกับการทำกิจกรรมที่นู่น การประกวดที่นู่น รู้สึกว่าสามอาทิตย์มันเร็วมากๆ แล้วก็ทุกวันคือเรา joy มากอะแล้วเวลามันผ่านไปเร็ว เมื่อวานตอนแยกกับเพื่อนก็แบบน้ำหูน้ำตาไหลว่าแบบไม่อยากกลับมาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าดีใจค่ะที่ได้กลับมา ก็อยากจะกลับมาเจอทุกๆคน อยากจะมากลับมาเจอครอบครัวอยู่แล้ว อยากจะกินเย็นตาโฟมาก ไม่ไหว <laughs> โยโย่
ครับ ของผมก็คล้ายๆพี่แพรวแหละเพราะว่าอยู่ที่นู่นมันทำอะไรแบบเป็น routine แล้วเจอเพื่อนๆบ่อยตอนแยกกับเพื่อนก็คือเพื่อนแบบฉันจะมาประเทศไทยนะเดี๋ยวรอเลยปีหน้าเมษาเดี๋ยวจะมาเที่ยวประเทศไทยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จริงๆอยากกลับมาเจอเพื่อนๆคิดถึงอาหารไทยอยากกินยำ <laughs> อยากกินหมูกระทะครับ <laughs> ใช่ครับ
ได้อะไรจากการประกวดครับแพรว
โห เยอะมากเลยอ่ะ มันเยอะมากจริงๆ คือเราไม่คิดว่าเราจะสามารถทำอะไรขนาดนั้นได้คนเดียวตั้งแต่วันแรกที่ก้าวขาเข้าเกตไปอ่ะ ก็คือสู้มากขนของทุกอย่างคนเดียวมันทำให้เราโตขึ้นมากๆค่ะ แล้วก็เราได้เรียนรู้ความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเอาตัวรอดในต่างประเทศ เราได้ เห็นถึงความน่ารัก ความใส่ใจของคนที่เราไปอยู่ที่นู่น ตอนแรกเรากังวลว่าการไปอยู่ที่นู่นในฐานะของผู้เข้าประกวด เขาจะดูแลเราได้ดีเหมือนที่บ้านเราดูแลเราหรือเปล่า แต่สุดท้ายว่ามันยิ่งกว่าที่เราคิดเอาไว้มากๆค่ะ
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราทำให้ทุกคนมีความสุข อืมก็เรามีความสุขมากๆ
แพรวครับแพรวคาดหวังจะได้จับมือไหมครับตอนที่
วินาทีจับ
แล้ว
แต่เออแพรรู้สึก
มือ
final เนี่ย
moment moment ณตอนนั้น
เออ
คาดหวังไหมว่าตัวเองจะได้ไปจับมือหรือว่าได้มงครับ
จะเข้าไปถึงขั้นจับมือ
พอคาดหวังค่ะ พอหวังว่าตัวเองจะต้องพาตัวเองไปถึงสองคนสุดท้ายให้ได้ แล้วพอก็ทำได้ และนาทีที่จับมือกันมันคือนาทีที่มันปล่อยว่างทุกอย่างแล้วอะมันจะเป็นใครก็ได้เราไม่ได้ไม่อย่างที่พอเคยพูดไปในคลิปที่ส่งมาให้ทางกองประกวดว่า สิ่งที่พออยากที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงๆ คือพออยากจะให้ทุกคนมีความสุข แล้วพอมีความสุขกับมันมากจริงๆ ไม่ว่าผลจะเกิดมาเกิดอะไรขึ้นคือพอไม่ได้จะเสียใจอยู่แล้วแล้วณโมเมนต์นั้นที่จับมือกับเลล่าสองคนมันก็คืออะไรก็ได้อะมันคือแบบฉันประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันไม่มันมากกว่ามงกุฎหรือที่หนึ่งมันคือ
อืม เออ
มันทำให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ แล้วเราก็มีความสุขแบบจะเป็นบ้าไปอยู่แล้ว
เรียกเรียกว่าปิดจ็อบได้สวยงาม
ครับ
ที่สุดค่ะ
สำหรับเรา
แพรวครับ
แฮปปี้มาก
แพรวพูดภาษาอังกฤษกับแฟนๆต่างชาตินิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าเอ่อชัยชนะของแพรวที่เป็นรองมงเนี่ยทั่วทั่วทั่วโลกเลยนะโดยเฉพาะเอเชียต่างชาติเขายอมรับในความสวยของไทยแลนด์นะครับเขาแบบยอมเชียร์เลยก็มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆต่างชาติที่นู่นไหมครับเขาบอกสวยมากๆไทยแลนด์สมควรจะพบ
โอเค ก็ขอพูดสั้นๆแล้วกันนะว่าเอ่อ to all my international fans, I'm I'm so grateful for your support. Thank you so so much. I don't know what is going on in the future, but I hope you are still keep supporting me. So thank you, thank you so much.
Yeah.
อ่ะงั้นเล่าย้อนกลับไปบรรยากาศแล้วกันตอบคำถามแล้วกัน เออนะตอนนั้น ตื่นเต้น เออ
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นตอนขอล่ามอะเหรอ
เออ ขอล่ามขอล่าม
ใช่
มันก็สิทธิ์ของเราอันดับแรกคืออย่างที่พอเคยพูดไปพูดอีกครั้งนึงก็ได้เล่าให้ฟังว่าเราเคยกรอกข้อมูลไปตอนสมัครไปแล้วค่ะเขาถามว่าเราอยากได้ล่ามไหมเราก็บอกว่าเราจะใช้ล่าม
อืม
ทั้งทั้งสองคนแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
ณ moment นั้นน่ะเราก็ดูสถานการณ์แล้วว่าเรายังไม่เห็นใครมา standby แล้วตอนก่อนที่จะขึ้นเวทีก็คือคุยกับต้นกล้าว่า
อืม
วันนี้ใครจะมาเป็นล่ามให้เรา ต้นกล้าบอกว่าอาจจะเป็นพี่แอนเราก็บอกโอเค ก็เป็นพี่แอนเพราะว่าแอนก็แอนก็อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ทีนี้พอมันกำลังจะเปิดซองคำถามแล้วก็แบบ
กระซิบแล้วนะ
ไม่มีใครมา มันยังไม่มีใครมา standby แล้วเราก็
กระซิบ
ส่งซิปแล้ว
ตั้งใจอยู่แล้วว่า เราก็จะตอบภาษาตอบภาษาไทย ทีนี้เราก็เลยกระซิบบอกพิธีกร ซึ่งพิธีกรเขาก็อยู่ในหน้าที่ของเขาอะเนาะ แล้วพอก็ไม่แน่ใจว่าเขา เพราะว่าเขาน่าจะไม่เข้าใจ process ไม่ไม่แน่ใจนะคะพอก็เลยขอเขาแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็เขาก็เหมือนอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้อะไรเงี้ยเขาถามคำถามเราก็เลยโอเคงั้นก็ฉันจัดการเอง
ถามคำถามเลย
ก็เลยขอก็เลยขอไปเลยว่าแบบขอล่ามได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
กรรมการเขาก็ พอยมือมาต้นกล้าก็วิ่งขึ้นมาเป็นฮีโร่ช่วยชีวิต
ก็คือต้นกล้าก็ไม่ได้รู้ตัวเองมาก่อนเลยต้อง
ไม่รู้ <laughs> ต้นกล้าก็คือต้นกล้าคือเขาเรียกว่าฮีโร่ของแท้ค่ะนางก็ไม่ได้เตรียมตัวแล้วนางก็สามารถที่จะทำให้คำตอบของเราสวยงามมาก
ไม่ใช่ไม่รู้
จริง ๆ ก็ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปอยู่
<laughs> ถ่ายรูปอยู่
<laughs> ครับ
โยโย่บ้างครับ
ครับผม
พอพอเห็นพี่แพรวได้จับมือแล้ว
โอ้โห อยู่ข้างเวทีผมเป็นตากล้องที่กระโดดอยู่คนเดียวครับ ในในกลุ่มเพื่อนๆต่างชาติเขาก็ช่วยกันเชียร์ประไทยแลนด์อยู่แล้ว เพราะว่าผมเพื่อนเยอะแล้วเขาแบบเห็นว่าผมเสียงดังไทยแลนด์ไทยแลนด์ทุกรอบเลยเขาก็ช่วยกันตะโกนแล้วพอเป็นพี่แพรวสองคนสุดท้ายอ่ะผมปลื้มปิ่มแล้วผมรู้เลยว่าคนไทยภูมิใจแน่นอนแล้วก็ดีใจกับพี่แพรวมากๆครับ อยู่มองจากข้างๆเวทีคือภูมิใจในตัวพี่แพรวมากๆ
อ่าพอนึกถึงใน
ใช่ครับ
part ของเราเหรอครับ
ในภาคของโย
อ่า
โยก็ทำเต็มที่มากๆแล้วโยก็รู้สึกปลดล็อกตั้งแต่เข้ารอบ ยี่สิบ คนแล้ว พอเข้ารอบ ยี่สิบ คนโอเคไม่โดนด่าแล้ว
เออใช่มีคลิปมีคลิปนี่ถ่ายคลิปนางไว้ตอนที่ประกวดจบถามว่าเป็นไงบ้าง ไม่โดนด่าแล้วโว้ยมันพูดอย่างนี้
<laughs> ก็คือโอเคหลาย ๆ คนก็คือคาดหวังเนาะว่าอยากให้ผมเข้าไปได้ลึกที่สุดอะครับผมก็ทำเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงเหมือนกัน เราก็พยายามทำให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์แล้วพอไปถึงวันนั้นอะบนเวทีอะพอเข้ารอบ ยี่สิบ ไปปุ๊บโอเค หลังจากนี้คือกำไรแล้ว ถ้าได้เข้ารอบต่อไปคือขอให้ joy ที่สุดทำให้สนุกที่สุดแล้วทุกคนจะได้รับผ่านหน้าจออยู่แล้วครับผมใช่
โยโย่มีอะไรฝากถึงน้องๆชายงามที่จะมาประกวดที่หลังไหมคะแบบว่าเหมือนแบบแปรเปลี่ยนความสบประมาทต่างๆให้เป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดันประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าแบบลบล้าง
อ๋อ ถ้าจะ รอได้ได้ครับก็คือถ้าจะให้ฝากอ่ะอยากอยากบอกกับทุกคนเลยที่อยากจะมาประกวดเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยอ่ะอันดับแรกคือต้องมีใจก่อนรักที่จะทำตรงนี้เนาะเหมือนที่พี่แพรวแล้วก็โยทุ่มเทให้กับมันแล้วผมเชื่อว่าสุดท้ายถ้าเรา เรารักตรงเนี้ยแล้วเราเราทำมันด้วยหัวใจจริงๆอะครับเราจะสามารถทำทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จได้หมดเลย และลบความสบประมาทได้ได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาที่เราทั้งสองคนเจอ หรือเรื่องหุ่น เรื่องการสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือการเอาตัวรอดทุกอย่างเราทำได้หมดเลยแล้วทำได้ดีพอสมควรเราก็อยากให้น้องๆอ่ะเอาตรงเนี้ยไปเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำ หน้าที่ต่อไปถ้าจะลงประกวดก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดทำด้วยใจ แล้วผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะกองเขาจะเห็นเองครับ
อย่างแพรวค่ะ อยากบอกอะไรกับแบบกับตัวเองอ่ะที่ขึ้นมาถึงเรียกว่าสู้ชีวิตคนหนึ่งเออ
<laughs> ก็ ขอบคุณตัวเองค่ะ <laughs> หมอ ขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณขอบคุณตัวเองมาก ๆ ที่ ที่สามารถผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมาได้ จนทำให้ตัวเองมีวันนี้ ไม่รู้ไม่รู้ต้องพูดคำไหนอะนอกจากคำว่าขอบคุณจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนแหละค่ะ ขอบคุณทุกคนวันนี้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในการขอบคุณอันดับแรกเลยขอบคุณทีม เอ็น ดี Supra ขอบคุณแม่ปุ้ย ขอบคุณพรฟ้า ขอบคุณเอสมอน ขอบคุณครูธง ขอบคุณครูต้อง ขอบคุณครูน้ำฝน ขอบคุณครูซอ ขอบคุณพี่ป๊อป ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณ ใครอีกอะขอบคุณทีมบ้านพี่หวานเจี๊ยบนะคะ ขอบคุณทีมพี่เลี้ยง พี่โจ พี่ข้าว พี่เบน ขอบคุณพี่ชม ขอบคุณทุกๆ คนเลยที่มีส่วนร่วม ขอบคุณพี่ๆทีมนางงาม ทุกคนแฟนเพจนางงามทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆสื่อ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ เพราะว่าทุกคนให้แรงสนับสนุนคอย support แล้วก็กำลังใจจากทุกคนมันมีผลต่อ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 ผลงานของแพรวมาก
แล้วครับ ภาษาอังกฤษนิดนึงครับ แฟนฟิลิปปินส์บอก you make Asian proud นะ
ๆอะไรนะคะ
You make Asian proud นะคะ แฟนฟิลิปปินส์เขาบอกมา
อ๋อ แฟนฟิลิปปินส์ Mabuhay ฟิลิปปินส์ Uh, again, and thank you so much for your support, and I love you, Queen, so so much. I hope to see you soon in Philippines.
Yeah.
เราเราคิดว่าคำถามยากไหมครับคำถาม top five ยากไหม
คำถาม top five ไม่ยาก คือพอเคยพอเคยนั่งคุยในไลฟ์ว่าพอเดานะว่าบริบทของเวทีอ่ะด้วยธีมปีนี้มันคือ inspiration aspiration แล้วก็จากการประกวดที่ผ่านมาค่ะ
อืม
เขาจะถามอะไรที่มันเกี่ยวกับ mindset attitude ของเรา เราก็เดาว่ามันก็คงจะไม่ได้ไกลไปจากอะไรพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้มีเวลาในการกำหนด มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาเป็นมาเป็นแรงกดดันมากนักคำถามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาแค่อยากจะดูว่าเรามี mindset ยังไง พฤติกรรมของเราเป็นยังไง เรามีความคิดความอ่านยังไงแค่นั้นเอง
ตอนที่เขาถามเป็นภาษาอังกฤษอ่ะคือหนูอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรแล้วเขาจะตอบยังไงนะ
ด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้มันเคลียร์ แล้วก็เพื่อที่จะให้ตอบคำถามออกมาแล้วเรามั่นใจแล้วก็มันเข้าปากมากกว่าที่เลือกเพราะว่าเรามั่นใจว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษ แล้วมันความตื่นเต้นอ่ะ มันจะเกิดความความอะอีอะมันจะมีความแบบ
ไม่โฟลว์
อะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะทำให้เราอาจจะไปอยู่แบบลำดับอื่น ๆก็ได้เออ
ตอบไปไทยก็มั่นใจ
คือไม่ใช่ว่าติดว่าเรื่องภาษาที่ไม่ได้ในเวอร์
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ แต่ก็บอกอยู่แล้วว่าตั้งใจแล้วว่ายังไงก็จะตอบภาษาไทย
จริงๆเขากองเขาก็บอกไว้แล้วครับว่าภาษาไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลคะแนนอยู่แล้วครับ
อืม
ก็คือเหมือนแพรวเลือกทำในสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วกัน
ใช่ค่ะ เพื่อความมั่นใจที่สุด
อีกมุม moment น่ารักที่ผู้ชายขอถ่ายรูป
ตอนตอนประกาศยี่สิบสี่คนอะชื่อมาหลังๆกลัวไหมครับ
กลัว
กลัวไปครับ
ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายใช่ไหมคะ ตอนประกวด ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายคือหวั่นแล้ว เพราะว่า สิบเก้า ก็แล้ว ยี่สิบ ก็แล้ว ยี่สิบเอ็ด ก็แล้ว ก็ยังไม่มี
เอเชียไปหมดแล้ว
ใช่ เอเชียไปหมดแล้ว แล้วก็แบบว่าเอาละ มันคือจุดจุดที่จะต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็พอมีชื่อตัวเองเข้ามาก็แบบมา หลังจากนั้นคือมาเจอกันเลยชุดที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ผ่าน ยี่สิบสี่ รอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายน่าจะเป็นรอบที่แบบหวั่นที่สุดอืม
เอ่อ moment ที่ที่มิสเตอร์มาขอถ่ายรูปอะครับ อันนั้นยังไงบ้าง
โอ
มิสเตอร์ มิสเตอ้ร์ไหนคะมิสเตอร์หลายมิสเตอร์มากเลยนะ
มิ มิสเตอร์ โปรโตริโกใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เม็กซิโกก็ไม่มีอะไร
อ๋อพี่มอยส์
ก็รู้จักก็คือเจอนี่แหละโยโย่ก็เป็นคนแนะนำเหมือนแบบว่าก็รู้จักกับเพื่อนโยโย่หลาย ๆ คนอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็ <laughs> เขาก็คงชื่นชอบในความอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเพื่อนโยโย่ด้วยเราก็เลยก็ถ่ายรูปกันปกติค่ะ
ใช่
ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นไม่ต้องจิ้นกัน
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
กับไลล่าใช่ไหมคะ คิดได้ยังไงคือตอนวันซ้อมเราอยู่หลังเวทีแล้วเราก็ยืนอยู่ใกล้กัน แล้วก็เหมือนมันไม่มีอะไรทำอะค่ะ ก็แบบลองแบบจับมือ shake hand กันเล่นๆ แล้วนางก็เป็นคนสอน แล้วพออีกวันหนึ่งวันที่ซ้อมจริงอะ อยู่ๆมันมีภาพนิมิตในหัว
โอ
ความม้โนของชะนีว่าแบบ ฉันรู้สึกว่าฉันจะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็เลยคุยกับนางว่า you ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะพาเราสองคนอะไปสู่ top สองคนสุดท้ายได้อะเราต้องยืนจับมือกันอะเราทำท่านี้กันไหมแล้วบอกว่าเอาสิ แล้วพอสุดท้ายนางก็ช็อกนางก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาอยู่แบบสองคนสุดท้ายไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ซ้อมไว้จะเกิดขึ้นจริงก็เลยถามว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอานะก็เลยยื่นมือแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากจะเครียดเราก็ยืนจับมือมาหลายรอบแล้วอะเนาะในชีวิตเนี้ยทุกรอบอะเนาะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมันเป็นวินาทีที่แบบมันเครียดมากมันกดดันมันลุ้นทุกอย่างก็เลยอยากจะหาอะไรทำให้มันผ่อนคลาย แล้วก็ก็เลยเกิดมาเป็นอันนั้นค่ะ
แพรวช่วยเอ่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนางงามไทย ที่เขาอาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ ให้เขามีความมั่นใจว่าเขาสามารถเป็น ได้นะคะแพรวอยากให้แพรวช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆที่อาจจะกำลังประกวดเวทีไหนก็ได้ตอนนี้นะคะแล้วมองแพรวเป็นตัวอย่างนะคะ ไทยไทยแพรว
คือคือของแบบนี้ค่ะ ความสามารถของมนุษย์เราอ่ะมันคือการเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันได้ ถ้าคุณมีใจรักมากพอ
อืม
คุณอยากที่จะทำมากพอ มันไม่ใช่แค่กับการประกวดนางงาม แต่พอหมายถึงการใช้ชีวิต ชีวิตคนเรามันต้องดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ควรที่จะอยู่อยู่ที่เดิม
ทำงาน
เพราะฉะนั้นพยายามให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆ พยายามทำอะไรดีๆให้ตัวเองให้มากๆ แล้วก็ถ้ารักที่จะเป็นนางงามจริงๆเรารู้ว่าตอนนี้ นางงามมันควรที่ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เตรียมตัวเลยค่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะไปที่นู่นอ่ะมันไม่ใช่เราที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง เพื่อนๆหลายคนที่มาจากลาตินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในทีเพื่อนๆที่มาจากฝั่งสเปนหรือฝั่งอะไรอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีใครเลยที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่จริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวค่ะ แค่สื่อสารกับเขาได้ คุยกันรู้เรื่องใช้ชีวิตแล้วแล้วมัน
อืม
joy กับเขาได้อะมันก็คือจบแล้วไม่ต้องกลัวเอาเรื่องภาษาออกไปพอขอพูดตรงนี้เลยว่าคนที่ประเทศที่ ซีเรียสเรื่องภาษามากที่สุดคือบ้านเราค่ะเพราะฉะนั้น่เลิกบูลลี่คนอื่นเรื่องภาษากันได้แล้วอืม
อ่า ใช ใช่ <laughs>
โจ
คือว่าเวลาตอบคำถามเอาเอาภาษาที่เรามั่นใจตอบใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ไปล่ามก็ไม่มีปัญหาเนาะ
มันไม่ได้มีคะแนนแค่ตรงนั้นตรงเดียวอะพฤติกรรมที่อยู่หลังบ้านสำคัญมากกว่านั้น ก็พอแล้วก็ performance แค่นั้นเลยค่ะอืม
ใช่ใช่ อืม
โอ้ยอย่างนี้นางงามไทยหัวใจพองโตเลยนะ
แต่ก็อย่าอย่าอย่าชะล่าใจแค่นั้นแหละ ถ้าถ้ารักจริง ๆ เตรียมตัวเองมาให้ดีค่ะอืม
ใช่ครับผม ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ